สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมหลังจากที่ EP ที่แล้วเนี่ยผมได้สอนท่านผู้ชมเนี่ยทำเควสนักกินดอกบัวไปแล้วนะครับผมในระหว่างทางที่เราทำเควสเนี่ยเราก็จะได้รับกุญแจจากกล่องนี้ด้วย นะครับผมใน EP ที่แล้วผมได้ฝากไว้ก่อนนะครับผมใน EP นี้ผมก็เลยจะมาพาท่านผู้ชมเนี่ยใช้กุญแจจากในกล่องนี้กันนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำเควสนักกินดอกบัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับผมท่านผู้ชมสามารถที่จะไปดูเควสนักกินดอกบัวก่อนได้นะครับผมถึงจะมาทำเควสตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวดูไม่รู้เรื่องนะครับผมว่าเราเข้ามาในห้องนี้ได้ยังไง นะครับต่อจากครั้งที่แล้วนะครับผมเราก็เก็บกุญแจตรงนี้ไป นะครับหลังจากที่เราเก็บกุญแจแล้วเนี่ยให้เราวาร์ปมาที่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับผม หลังจากที่เราวาร์ปมาแล้วนะครับผมให้ท่านผู้ชมเดินตามผมมาได้เลยนะครับ บริเวณห้องที่ใช้กุญแจเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมหลังจากที่เราลงมาข้างบนแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยมากดใช้กุญแจตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยประตูมันก็จะเปิดนะครับให้เราเนี่ยเข้ามาข้างในได้เลยนะครับ ตรงนี้มันจะมีถังอยู่นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเอาตัวธนูตีได้เลยนะครับผมแต่ของผมเนี่ยเป็นสายชนนะครับผมก็เลยเอาตัวดีลุกเนี่ยฟาดดาบแทนนะ ก็หลังจากที่เราเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับผมมันก็จะมี puzzle ให้เราแก้เล็กน้อยนะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยแก้ตามผมได้เลยนะ นี่ให้เรามากดเปิด ตรงนี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเปิดกลไกตรงนี้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็เปิดกลไกตรงนี้นะครับ นี่ให้ประตูมันเปิดก่อนแล้วเราก็เปิดเป็นช่วงเช้าอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นช่วงกลางคืนนะครับผมให้ประตูข้างในมันเปิดนะครับ นี่หลังจากประตูแสงหายไปแล้วนะครับผมเราก็เข้ามาเก็บปะการังตรงนี้นะครับผมไม่ต้องทำอะไรนะครับเอาตัวมาชนนะตรงนี้ก็จะมีเงินให้เราเก็บด้วย หลังจากนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นช่วงเช้าเหมือนเดิมนะครับผม นี่แล้วเราก็ออกมาข้างนอกนะครับ แล้วก็เอาแสงเนี่ยตีตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยมันจะให้เราไปปรับเป็นช่วงเวลากลางคืนก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะต้องมีการเปิดใช้สัญลักษณ์นะครับ เอาเปิดผิดที่นะครับผมต้องเปิดอีกทางหนึ่งอันนี้ผมผิดพลาดเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปเปิดใช้สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมจำสัญลักษณ์ตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะครับ หรือจะกดหยุดคลิปวิดีโอไว้ก็ได้นะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมจำไว้นะครับเสร็จแล้วเราก็จะว้าไปตรงนี้นะครับ หลังจากที่เรามาแล้วนะครับผมก็ให้เรามาเดินตามอักษรตะกี้นี้เลยนะครับ อักษรแรกเนี่ยก็จะเป็นกล้วยนะครับผมลักษณะคล้ายๆกล้วยนะนี่จะเป็นอันนี้ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะครับผม นี่ต่อมาก็เป็นอันนี้กลมๆอันนี้นะครับ อันนี้แค่เราเดินผ่านเฉยๆก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องให้มันลอยกลับมานะครับก็เราเดินผ่านไปได้เลยนะครับผม นี่แล้วก็อันสุดท้ายอันนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะมี Rune Guard มา2ตัวให้เราฆ่า Rune Guard เสร็จแล้วก็จะได้กล่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากที่เราฆ่า Rune Guard เสร็จแล้วนะครับผมก็จะมีกล่องสีขาวเนี่ย drop มาให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเราก็กดเก็บไปนะครับเท่านี้นะครับผมก็จะเป็นการเสร็จสิ้น quest ห้องลับตรงนั้นแล้วสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ